ต้มเสร็จแล้วพี่น้อง เคี่ยวกระดูกกระเปียแล้วเส้นกระสุกแล้ว ยายก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นั่นดอก เอาสรุปปัดแล้วกินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ยายก็สิ เคี่ยวไฟให้มันนั่น เส้นมันสุกแล้วยายก็สิเอาแป้งใส่ ผ่อนไฟลงจักหน่อย แป้งใส่ ก็ขึ้นแป้งนี้แป้งข้าวเหนียวก็ได้แป้งข้าวเจ้าก็ได้ แป้งมันก็ได้พี่น้อง ตามที่เฮามีล่ะ ว่ามื้อนี้ยายบ่มี เลือดไปซื้อแล้วมันบ่ได้ก็เลยได้ใส่แต่กระดูกหมู ยายก็สิเอาใส่ แป้งมัน บ่แม่นแป้งมันน่ะแป้งข้าวเหนียวนี่ล่ะ ได้เบิด ต้มข้าวเปียกเส้นเมืองอุดรพี่น้องเอ้ย
น้ำมันเหลือหลายแต่น้ำมันจะขึ้น ไปบางก็
ได้เบิด มันข้นๆพอดีครับ บ่ต้องข้นหลาย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพร้อมเสิร์ฟจ้า ดับไฟพร้อม ข้าวเปียกเส้นเมืองอุดรจ้า ตามที่จริงมันน่ะใส่หมูยอก็ได้ ใส่เลือดก็ได้ มันบ่มีเฮาก็บ่ใส่เฮาก็ใส่แต่กระดูกหมูก็ได้ เหมือนกัน ยายก็สิเครื่องปรุง ก็สิมีพริกป่น น้ำส้ม น้ำพริกน้ำส้ม แล้วก็ เจียวกระเทียมแล้วก็หอม พริกไทย จบแสบปากเฮาเฮาก็ปรุงเอาพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อว่ายายโจมสิเฮ็ดหยังสู่กินจ้าสวัสดีจ้า มาพี่น้องมาสิ กินต้มข้าวเปียกเส้นน้ำยายโจม ต้มข้าวเปียกเส้นใส่เครื่องปรุงยั่วๆจ้าอันนี้ก็กระเทียมเจียวใส่หนังหมูเนาะก็เจียวกรอบๆแล้วก็ นี่ แล้วก็พริกป่นแล้วก็หอมพริกไทยใส่โอ้ยเป็นตาแซ่บเด้พี่น้องเอ้ยขาดแต่เลือดกับหมูยอจ้า บ่เป็นหยังกินได้จ้า มาเด้อพี่น้องเด้อกิน อาหารเช้า ต้มข้าวเปียกเส้นน้ำยายโจมจ้า กระดูก เปื่อยๆ ขาดเลือดไปซื้อเลือดบ่ได้ เลือดเบิด <laughs>
เปิดน้ำทิ้ง
อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะไปซื้อตามร้านค้าค่ะมันเบิดก็คือเบิดนะพี่น้อง
ช่วยตัดหญ้าหน่อย
ฮ้อนฮ้อน
มันจะตัดหญ้า
โอ้ยแซ่บ กระดูกยั่วๆจ้า กระดูกก็มีแต่เนื้อเด้อพี่น้องเอ้ย ยายกินซ้ำนี่ยายก็แล้วครับ เศร้าแล้วจ้า ต้องอีหยังมากมายกินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินจ้า บ่อนว่าบ่กินซะเลยดอกก็กินอยู่ กินพ่ออยู่ได้ล่ะพี่น้องพ่อได้สู่ชีวิตต่อไป มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยห่อนสดคำใหญ่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย กากหมู นึกว่าอิหยัง นึกว่ามันกระดูก มาพี่น้องมา หอมเจียวกระเทียม หอมพริกไทย มีรส เปรี้ยวนิดๆ ต้มข้าวเปียกยั่วๆจ้า
เมื่อวานพ่อรดน้ำนี่วันนี้ก็ เปิดเข้าสวนทางนู้น
ยายกินกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินอาหารเช้านำยายเด้อจ้า
ไปรดไปดูในสวนก็ได้
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ
เมื่อวานพอรถทางนี้มับแต่ทางนี้ก็จะเปิดด้วย
สิได้เฮ็ดอีหยัง สู่กินสู่
แต่ว่าเปิดไม่
ซิมจ้าสวัสดี